สวัสดีครับ วันนี้ลุงพามาดู การเท ดินลงนาครับ ท้องนาเราก็จะไม่เอาละต่อไปเราก็จะมาทำเป็นสวนผลไม้หรืออะไรเนี่ย เทดินลงครับ ไปชมกันครับบอกเลยลูกพี่ยาวไปลูกพี่ยาวไปเหรอ <laughs> อันที่สี่สิบเก้า แล้ว เนี่ยแบบดำลงมาแล้วดำลงมาแล้วดำลงมาแล้วอ่า ดำลงมาแล้วคันที่สี่สิบเก้า อืมเอา ดู เอาขึ้นมาเดี๋ยว ดำลงไปแล้วอ่า อันที่สี่สิบ คันที่ห้าสิบ ถอยลงมาแล้วถอยลงไปถอยลงไป น้อยเอาแดดกำลังดีเลยสามโมงกว่า ถ่ายด้วยเลนส์วายเลย มุมฟ้างๆอ้าวเปิด เอาเลนธรรมดาเนี่ยซูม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  ซูมซูมซูม ดำลงมาดำลงมาโอ้ย ไม่ได้เลยเว้ย โอ้ อ้าวรับบินด้วย รับบินด้วยไปเลย คันที่ห้าสิบได้แค่นี้ ขนาดนี้ <coughs> ห้าสิบคัน ตรงนี้ก็ น่าจะเต็มก็ประมาณร้อยกว่าไม่เท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวแต่งอะไรเสร็จอะไรเสร็จมันก็ ก็เหลือไม่เท่าไหร่แล้วเนี่ย เห็นไหม เริ่มเขี่ยละ เริ่มเขี่ยเริ่มไถ มาอีกรถนึง หลบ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  <laughs> คันนี้ดีหน่อยไหม อืมลูกพี่ถอยไป อ่าก็บอกไงว่า ลูกพี่ถอยไป พี่ถอยไป อ่าถอยไปอ่าลูกพี่ถอยไป อืมแล้วก็เคลียร์ ดำเลยอ่าดำลงมาอ่า ผมก็ ก็เริ่มปรับ ปรับเพลินก็เดี๋ยวเทขึ้นมาอีกให้มันสูงเข้าใกล้ๆถนนเนี่ย อ่าลูกพี่ถอยไป บินบินยังไม่ได้พับเลยอ้าวพับแล้ว แล้วลงไป อ่ะใส่บินเข้าไป ไป เสร็จเรียบร้อย เทปรับพื้นเรียบร้อยกำลังปรับจะเสร็จอยู่แล้ว ก็ ทั้งหมดทั้งมวล ตรงนี้ก็สองร้อย สิบรถ ปรับเสร็จพื้นที่ก็จะเป็นเรียบเรียบ ก็เสร็จแล้วล่ะครับ นี่ดูมุมข้าง อืม รถก็ปรับ ดูมุมข้าง ทำเสมอไหมสวย ครับ ก็จะเป็นเพลินอย่างนี้ต่อไป จากนาเราก็จะมาทำเป็นสวน แต่ยังไม่รู้ว่าจะปลูกอะไร ก็ขอบคุณครับแค่นี้แหละครับขอบคุณที่มารับชม ขอให้โชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับ สวัสดีครับ